เราจะมาสอนการติดตั้งปลั๊กอิน Korea SNS นะคะ ซึ่งไว้สำหรับแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter และอื่นๆค่ะ คลิกที่ Desert นะคะ แล้วก็เลือกที่ปลั๊กอิน แล้วก็เพิ่มปลั๊กอินใหม่ค่ะ ตรงนี้นะคะ พิมพ์ตรงช่องค้นหาปลั๊กอินนะคะว่า Korea SNS ค่ะ มันก็จะขึ้นให้เราแล้วนะคะ แล้วก็คลิกที่ติดตั้งตอนนี้ค่ะ ระบบก็กำลังตั้งค่ะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ให้คลิกที่ใช้งานค่ะ เราเลื่อนมาดูตรงนี้นะคะ คลิกที่ตั้งค่าค่ะ อันนี้จะเป็นถ้าเราต้องการให้แชร์ผ่านทั้งหมดนี้เราก็ติ๊กถูกให้หมดเลยค่ะ หรือเลือกเป็นบางอันแล้วแต่เราได้ค่ะ อันนี้จะขึ้นอยู่กับว่าแบบเราต้องการให้ Facebook Twitter Google ที่เราเลือกมาเมื่อกี้นะคะว่าโชว์อยู่หน้าไหนบ้าง ฉันเลือกทุกหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นว่าเราจะจัดอยู่ซ้ายขวาหรืออยู่บนอยู่ล่างค่ะ เราก็มาเปลี่ยนกันตรงนี้นะคะ แล้วก็ Save Change นะคะ กลับไปที่หน้าโฮมเพจของเรา มันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ Facebook Twitter Google ที่เราเลือกไปนะคะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ